วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยใช่ไหมครับ ก็จะขายดีหน่อย วันธรรมดาคนก็จะเงียบนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ Peneak Channel นะครับ พาทุกคนนะครับมาเยือนร้านผัดไทยห่อไข่นะครับลุงผมยาวนะครับ เรา วันนี้นะครับ เราเมื่อกี้เราไปทานก๋วยเตี๋ยวร้าน มาแล้วนะครับ เราจึงต้องซื้อกลับไปชิมที่บ้านต่อนะครับ เพราะว่ากินนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะครับนี่เราก็อยู่กับร้านนะครับลุงผมยาวนะครับ ผัดไทยห่อไข่นะครับริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ ราชบุรีนะครับวันนี้ Peneak_Channel พาเพื่อนมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ร้านของอร่อยของดังนะครับ วันนี้เรามากันที่ราชบุรีนะครับของอร่อยของดังราชบุรีนะครับผมริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็วันนี้ Peneak_Channel นะครับ ขอนำเสนอผัดไทยห่อไข่เลยครับ ไปชมลุงกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ Peneak_Channel นะครับ พาทุกท่านมาอยู่กับ ร้านผัดไทยโบราณนะครับบะหมี่ทรงเครื่องห่อไข่นะครับ อันนี้ครับ ลุงผมยาวนะครับ เนี่ยเราผมไปดูเราพาเพื่อนๆไปดูนะครับ นี่ไปดูลุง ผัด ครับ ลุงกำลังผัดชมให้ดูนะครับ นี่ลุงกำลัง ร่อนไข่ กำลังหาตำแหน่งไฟบังไฟ อ๋อคือเอาผัดไทยนะครับมาลงห่อไข่แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยครับ อ๋อเป็นลักษณะแบบนี้ ก็มีห่อไข่ ไอ้ผัดไทยห่อไข่ไม่ว่ามีห่อไข่โทษทีผัดไทยห่อไข่นะ อ๋อแล้วเป็นทรงนี้ครับ โอ้น่าทานมากครับนี่ครับ ผัดไทยโบราณทรงเครื่องนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผัดไทยห่อไข่ นะครับก็บรรยากาศนะครับ อยู่ริมแม่น้ำ
เครื่อง27 อย่าง
แม่กลอง มีอะไรนะครับ
เครื่อง27อย่าง
มีเครื่อง27อย่าง
เครื่องเดียวหนมเบื้องทั้งหมด
อ๋อ ก็คือใส่ไปในผัดไทยเหรอครับ
ไม่มีเนื้อสัตว์ อยู่ในนี้หมดเลย
อ๋อ
น้ำแก้มด้วยน้ำจาก
อ๋อ มีน้ำมาจากแก้มนี้ คือยังไม่ผมไม่เคยเห็นผัดไทยแบบนี้นะที่ว่า ใช้เครื่องของขนมเบื้องนะครับ
ถ้าเนี่ยผัดไทย ของเก่าเต็มยศอ่ะ
อ๋อคือโบราณแท้ๆเลยครับ
เนี่ยเต็มยศเลยแท้ๆเลยถ้าจะกินของแท้ที่นี่ที่เดียว
อ๋อถ้าเป็นผัดไทยโบราณแท้ๆจะต้องเป็นคล้ายๆแบบนี้
นี่เลยฮะนี่เลยครับ
อ๋อแล้วที่ผัดไทยที่เป็นเราผัดกันก๋วยเตี๋ยวนี้
โอ้ยมันกลายมา
อ๋อมันไกลมาใช่ไหมครับอ๋อ
กัดกันไปเรื่อยแต่ของเก่าไม่มีต้นทุนมันสูงเครื่องมันเยอะ
อ๋อใช้เครื่องเท่าไหร่นะครับ
27อย่าง
27อย่าง
วันนี้ขาดหัวปีอย่างเดียว
อ๋อคำว่า27อย่างนี้คือหมายความว่าอยู่ในผัดไทยหรือว่าเอามาแก้ม
อยู่ ในผัดไทยทั้งแก้มทั้งอะไรอ่ะหนึ่งจานอ่ะ
โอ้อยู่ หนึ่งจาน27อย่างครับโอ้โห ครับ ในหนึ่งจานเนี่ยจะมีเครื่องทั้งหมด 27 อย่างนะครับ ผัดไทยห่อไข่
ไม่มีเนื้อสัตว์นะใช้มะเขือเทศแครอทแทน
ไม่มีเนื้อสัตว์ด้วยนะครับ อ๋อคือคนทานมังก็ทานได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยอ่ะ
อ๋อคนทานมังทานได้เลยนะครับนี่นะครับ
ผู้อิสลามก็มากิน
อ๋ออิสลามทานได้นะครับ อันนี้นะครับ ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ มีไส้ไข่อย่างเดียวนะครับ อ๋อ นี่ครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะลุงผมยาวทีวี5นะครับอ๋อลุงออกช่อง5มาแล้วนะนี่ครับ ออกช่อง5มาแล้วนะครับ อ๋อครับ
ก่อนอยู่ลานสาม คนซื้อลานสาม
อ๋อเมื่อก่อนเคยขายอยู่ทางแถบนู้นใช่ไหมครับ
ใช่วันนี้โควิดมันเยอะหนี
อ๋อเอามาอยู่ที่โล่งๆหน่อย
ใช่ อายุเยอะแล้วลูกเอ้ยคนเดียวด้วยลูกพิการทางสมองคน
อ๋อ อ๋อ อ๋อลุง
อยู่แค่นี้แม่บ้านเสียมานานแล้ว
อ๋อลุงอยู่กันสองคนกับลูกเหรอครับอ๋อ คือลุงบอกว่าเมื่อก่อนลุงอยู่ตรงโซนขายดีครับ แต่ว่าลุงอยากออกมาอยู่ที่โล่งๆนะครับ คนน้อยๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ลุงก็เลยออกมาอยู่ร้านเดียวๆโดดๆตรงนี้เลยนะครับ ก็ใครผ่านมา ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็แวะเข้ามาอุดหนุนนะครับ ของลุงผัดไทยลุงด้วยนะครับ นี่นะครับ ผัดไทยลุงครับบรรยากาศนะครับ ก็อยู่ริมแม่น้ำนี้ครับ ก็จะมี ครับโต๊ะนั่งครับ เป็นโต๊ะญี่ปุ่นเล็กๆนะครับ นั่ง ครับ บรรยากาศนะครับ ก็อยู่นะครับถัดออกจากร้านก๋วยเตี๋ยว แต่เดียวมานะครับ แต่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ ก็ ท่านใดที่มาตรงนี้ก็แวะเข้ามาอุดหนุนลุงด้วยนะครับผัดไทยห่อโบราณห่อไข่นะครับ หรือจะชื่อนามลุงผมยาวนะครับทีวี5นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ มากรุงเทพลูกค้าประจวบเพชรบุรีเข้ามา
จะเป็นพวกที่มาเที่ยวนะครับจะแวะเข้ามาหาครับ
เขารู้จักเขาเคยมากินเขาแค่มาตาม
อ๋อเคยมากินก็จะแวะเข้ามาหาลุงเลยนะครับลุงบอกว่าลูกค้าเก่าๆที่เราเคยแวะเข้ามาทานที่นี่ก็พอผ่านมาก็จะแวะมาหาลุงครับ มาอุดหนุนลุง
ส่งประจวบมาที่แล้วประจวบมาสองครั้ง
นี่ครับผัดไทยห่อไข่นะครับ
เลยเพชรบุรีกรุงเทพเยอะ
อันนี้ลุงขายห่อเท่าไหร่ครับเนี่ย ห่อละ40นะครับ ที่นี่ทานนี่หรือกลับบ้านก็40อ๋อ นี่คือราคาที่ลุงขายอยู่นะครับ ราคาเดียวนะครับ จะทานที่นี่หรือจะใส่ห่อกลับบ้านก็40นะครับ แล้วประมาณไลแมนมีไหมครับ ได้
มี
มี
ไลน์แมน
ส่งไลแมนด้วยใช่ไหม
ครบอ่ะ
อ๋อก็มีส่งไลแมนด้วยนะครับ
ไลน์แมนแก๊ป
มีแก๊ปมีไลแมนนะสามารถสั่งได้เลยนะครับที่นี่ก็สามารถสั่งกันได้เลยนะครับกับ ผัดไทยโบราณทรงเครื่องนะครับห่อไข่นะครับ ลุงผมยาวนะครับ ทีวี5เบอร์โทรตามนี้เลยนะ แล้วก็เข้าไปหาได้ใน ไลน์แมนแล้วก็แก๊ปนะครับ บรรยากาศดีนะ ครับวันนี้เราก็สั่งห่อกลับบ้านนะครับ นี่ ให้ลุงห่อกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันที่บ้านนะครับว่านะครับ ของที่เด็ดของลุงนี่มีอะไรลุงใช้นะครับ น้ำ อาจารย์นะครับนี่น้ำอาจารย์ที่ลุงทำเองนะครับ อันนี้นะครับ เครื่องผัดไทยของลุงเนี่ยที่บอก27อย่างเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ลุงบอกได้ไหมว่ามีอะไรบ้างกี่อย่าง
พอมี ก็
ที่ลุงใส่อะ
มี
เยอะแค่ของลุงอะเยอะมีอะไรบ้างในผัดไทย
ผัดไทยก็มีเส้น
มีเส้นนะครับ
ถั่วงอก
ถั่วงอก
ใช่
กุ้ยช่าย
แตงกวา
แตงกวา
สด
พริกสด
ป่น
พริกป่น
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แครอท
แครอท
เต้าหู้
เต้าหู้
ส้มมะขาม
ส้มมะขาม
น้ำมะขามเคี่ยว
น้ำมะขามเคี่ยว
น้ำเชื่อมเคี่ยว
น้ำเชื่อมเคี่ยว
หัวไชโป๊
หัวไชโป๊
มะพร้าว
อะไรนะครับ
มะพร้าว
มะพร้าว นะครับ 27พริกไทย
ไทย น้ำตาล
น้ำตาล27อย่าง
ผงชูรส
นะครับเนี่ยลุงใส่ทั้งหมด27อย่างมาในนี้
ปลา
นะครับ ลุงก็จะบอกนะครับ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู นะครับลุงก็จะใส่ไปในผัดไทยนะครับ ก็วันนี้นะครับ Peneak_Channel นะครับพาทุกคนนะครับมาอยู่กับร้านผัดไทยโบราณนะครับลุงผมยาวนะครับ หัวหอมนะครับลุงยังบอกไม่จบนะครับลุงบอกบางทีก็ จำไม่ไหวครับ <laughs> เยอะจนจำไม่ไหวครับลุงนึกไม่ออกนะครับ มีไข่เกลือนะ ลุงบอกลุงนึกขึ้นมาทีละอย่างนะครับ ก็โอเคนะครับก็วันนี้ Peneak_Channel พาทุกคนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สวัสดีไว้ด้วยนะครับก็ขอแฟนเพจ Peneak_Channel ครับถ้ามาราชบุรีริมน้ำครั้งใดนะครับตลาดริมน้ำข้างในก็แวะมาอุดหนุนนะครับลุง ผมยาวด้วยนะครับกับ ลุงเคยออกช่องทีวี5มาแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับผัดไทยห่อไข่ ริมน้ำร้านลุงผมยาวไว้ด้วยนะครับวันนี้ Peneak_Channel พาทุกคนมาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็พบกันในคลิปต่อไปว่าร้าน Peneak_Channel จะพา Peneak_Channel เนี่ยจะพาท่านทุกคนไปไหนกันนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับนี่เราก็จะมาชิมนะครับ ผัดไทยห่อไข่ ลุงผมยาวสำหรับทีวี5นะครับ ชื่อของร้านลุงนะครับอยู่ตรงริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ ตรงตลาด ราชบุรีนะริมแม่น้ำเลยครับก็จุดตรงนี้ก็เป็น ลานที่เตรียมจะทำเป็นตลาดริมน้ำครับ ของราชบุรีนะครับ ผมก็ไปเจอร้านลุงมานะครับ ก็เลย อุดหนุนลุงมาชิมนะครับ ว่า รสชาติที่ลุงเขาบอกว่าเป็นผัดไทยโบราณแท้ๆเลยนะครับ คือ มีเครื่องทั้งหมดอ่ะ27อย่างถ้าผมจำไม่ผิดนะ27อย่างในไส้ในผัดไทยเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ มาชิมกันเลยนะครับ ทีนี้ว่ามันมี ต้องมีน้ำไหมนะครับ น้ำอาจาดนะครับ เราเขาคาดว่าน้ำอาจริงน้ำอาจาดเขาบอกว่าผัดไทยห่อไข่ของเขาแบบโบราณเนี่ย มันกินคล้ายๆกับขนมเบื้องครับกินคล้ายๆขนมเบื้องโบราณ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับว่า ขนมเบื้องเนี่ย แบบขนมเบื้องเป็นยังไง เราจะไม่ราดนะเราแค่ชิมนิดเดียวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เรายังไม่รู้รสชาติยังไงว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะใส่เทียนิดก่อนนะครับ ให้รู้ว่า รสชาติเป็นยังไง นะครับมันลงก็ให้มาเงี้ย40 บาทครับมีน้ำอาจาด มานะครับ จะชิม ก็คือบริเวณตักบริเวณเนื้อไข่ เนื้อไข่จะหุ้มผัดไทยอยู่นะครับ นี่ จะบอกว่า กินคล้ายๆขนมเบื้องยวนเลยครับ กินเหมือนขนมเบื้องยวนเลย แต่ว่ามันมี เส้นนะครับมีเส้นเพิ่มเข้ามาแต่รสชาติ ที่เรากัดกินเข้าไปเนี่ย มันมีเนื้อมะพร้าว มี วัตถุดิบที่ใส่ใน ขนมเบื้องยวนนะครับ ก็คือรสชาติของลุงนี่ถือว่าอร่อยเลยครับแต่ว่า คือผมว่าถ้ากินร้อนๆยิ่งอร่อยกว่านี้นะครับพอดีว่าผมเอากลับมากินบ้านแล้ว มันมีความเย็นนะครับถ้ามันร้อนอ่ะผมว่าแน่นอนเลยสุดยอดนะครับตรงนี้ รสชาติลุงใช้ได้ครับลองไปชิมดูนะครับรสชาติของลุง ตลาด เป็นตลาดอะไรว่าริมน้ำครับ ก็คืออยู่ใกล้กับ ตลาด อะไร ตลาดอะไรที่ว่าเสาร์อาทิตย์ครับถนนคนเดินเสาร์อาทิตย์ตรงริมน้ำราชบุรีครับใกล้ๆตรงนั้นแต่ว่าตรงนี้อยู่แถบอีกแถบหนึ่งคือแถบไปทาง ลานเต้นแอโรบิกครับนะครับตรงนี้ อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ ลุงขายตั้งแต่ ประมาณ 2-3 โมงนะครับจนถึง 4 ทุ่มนะครับร้านปิดประมาณ 4 ทุ่มก็ลองไปชิมกันดูนะครับวันนี้ผมก็ พาเพื่อนๆนะครับชมร้านลุงเรียบร้อยแล้วก็ฝากร้านลุง ผมยาวไปด้วยนะครับริมตลาดน้ำราชบุรีนะครับก็คลิปนี้ผมกราบสวัสดีแฟนเพจของผมทุกคนด้วยนะครับติดตามคลิปต่อไปได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ